ซึ่ง เราจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ นำประเด็นปัญหาดำเนินการแก้ไข โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนี้ยิ่งโดยมีท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านเป็น หัวหน้าชุด เรียบร้อยไปส่วนหนึ่งแต่ว่าบางส่วนก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ เรื่องที่3เรื่องสถานการณ์นะครับก็คือเรื่องของ การขับเคลื่อนงานแผนพัฒนาผู้สภาเนื่องจากว่าแผนตัวนี้ก็จะจบในปี 65 แล้วก็จะทำแผนปี 66 ถึง 70
อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ท่านผู้ว่าราชการในจังหวัดนะครับ ในฐานะประธาน กรรมการอำนวยการได้มอบหมายให้ผมเป็นประธาน จังหวัด มีบทบาทที่สำคัญนะครับ ในการกำหนดแนวทางในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการแต่ละครั้ง จึงขอความกรุณานะครับ ให้ทุกท่านได้แสดงในภาพรวมด้านการรักษาความมั่นคงภายในต่อไป ทราบมาว่านะครับในเดือน
จะมีการประชุมคณะกรรมการหน่วยการภาคซึ่งจะกำหนดวันที่ 14 ที่จะถึงนี้ก็จะเล่าให้ท่านฟังแล้วก็ จะได้นำผลการประชุมมามี โครงการที่ครน.เองได้ขอ แล้วก็มีหน่วยนำร่องนะขอไปที่ครน.ก็จะทำอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าติดโควิดก็เลื่อนออกไปซึ่งโครงการนี้ก็ เป็นหน่วยบุกเบิกในการนำร่อง
กรรมการอำนวยการความมั่นคงภายในภาคหนึ่ง ดังนั้นหากท่านมีปัญหาหรือข้อเสนอแนะใดการตามระเบียบวาระการประชุมที่กำหนดไว้ต่อไปครับ
ขอบคุณท่าน
ไปประชุมในระดับภาคต่อไปด้วยนะครับ หวังว่าการประชุมคณะกรรมการ
เรากำลังถ่ายภาพอยู่นะครับถ่ายภาพทุกท่านอยู่ในหน้าจอนะครับขออนุญาตนิ่งๆนิดหนึ่งนะครับครับ คงจะต้องเข้าไปร่วมช่วยจังหวัดในการแก้ไขปัญหานะครับ เรื่องที่สองเรื่องสถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้มีการดำเนินการแก้ไข โดยท่าน ผู้ว่าการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนะครับท่านในฐานะ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดฝ่ายพลเรือนนะครับท่านเป็นประธาน ในการประชุมในวัน ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่เป็นไรได้เนาะเก็บภาพได้นะเก็บภาพได้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ท่าน ป้องกันใช่ไหมท่าน สลับกับป้องกันได้ไหมท่านมานั่งนี้ ท่านพัฒนา การเดี๋ยวเก็บภาพก่อน